กิจเช้าวันจันทร์นะคะ ก็ให้เปลี่ยนผ้าปูนะคะ ก็ทำความสะอาดเตียงเสร็จก็ปูผ้าปูใหม่นะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระปุกก๊อซนะคะ ไม้พันสำลีนะคะ เทใส่ไม้พันสำลีก็ให้เอามานึ่งนะคะ เราก็จะมีตู้สำหรับนึ่ง นึ่งก็ให้เปิดปุ่มนี้นะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ บิดไปทางขวามือตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือปรับอุณหภูมินะคะ ให้อยู่ที่ 40 องศา ก็ใช้เวลา ก็ไม่ใช่ 40 องศา 40 นาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่บอกเราให้ตั้งเวลาที่ 40 นาที แล้วก็เปิดระบายอากาศนะคะ พอให้เขาเย็นลงแล้วเราก็จัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เราก็จะมาจัดวางเรียงนะคะ ข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรวจสอบข้าวของ ตรวจเช็คข้าวของในห้องพยาบาลว่ามีครบถ้วนไหมนะคะ อันนี้คือผ้าที่เราจะต้องเอาไปส่งให้กับแม่บ้านซัก ดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อย
อันนี้คือเรากำลังจะตอบเมลนะคะ หรือว่าสร้างเมลขึ้นมาใหม่ อันนี้คือสร้างใหม่จะคลิกที่ปุ่มเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเห็นเนาะแล้วก็เลือกชื่อคนที่เราต้องการส่ง
ค่ะ
ถ้าเราต้องการให้คนอื่นทราบก็ใส่ช่อง CC
ค่ะ
คือช่อง to กับ CC เนี่ยความหมายคือ to เนี่ยต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างด้วย แต่ CC นี่คือเพื่อให้เขาทราบว่าแบบเพื่อทราบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งไปว่าเราต้องการจะสื่อกับเขาเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็เขียนเนื้อหาไปนะคะทีนี้อันนี้คือตัวที่เป็นคำสั่งว่าแนบไฟล์
ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้เป็นคำสั่งว่าแนบอีเมล
ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะแนบเนื้อหาในอีเมลอะ
ค่ะ
ส่งไปให้เขาได้ด้วย
ค่ะ
ทีนี้เอาปุ่มแนบไฟล์ก่อนนะคะก็คลิกไปที่ตัวแนบไฟล์
ค่ะ
แล้วเราก็ไปหาไฟล์ที่เราต้องการแนบ สมมุติว่าอยู่ที่นี่
ค่ะ
เราต้องการเบิกไฟล์นี้เราก็คลิก
ค่ะ
แล้วก็กด insert ไฟล์ที่ต้องการแนบก็จะเข้าไป
อ่า โอเค
อันนี้คือเรื่องแนบไฟล์ นี้ถ้าแนบ
ค่ะ
item เพราะว่าแนบ item คือการแนบเมล แล้วก็คือกดที่ปุ่มนี้
ค่ะ
แล้วเราก็ไปที่ตัว Outlook Item
ค่ะ
มันก็จะขึ้นมาในปุ่มของ Inbox นี้
ค่ะ
Inbox ก็คือเป็นเมลต่างๆนะคะ ที่มันวิ่งมาหาเราแล้วเราต้องการจะแนบเมลไหน เพื่อเขารับรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หาดูสมมติว่าตัวนี้เป็นเมลที่เราต้องการแนบก็เลือก แล้วก็กดโอเค เพราะนั้นจะเห็นความแตกต่างนะคะ นี่เป็นตัวไฟล์นะคะ รูปแนบนะเนี่ยแนบไฟล์
ค่ะ
แต่นี่คือการแนบเมลก็จะเป็นซองจดหมาย
อ่าฮะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค
ก็เรียบร้อย
โอเคค่ะ ทีนี้เราจะเข้าไปค้นหาข้อมูลใน
อันนี้ก็ปิดไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ค้นหาข้อมูล
ค่ะ
คือต้องการค้นหาข้อมูลในระบบบริษัทหรือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปหาที่ไหนคะ
เพื่อที่จะให้ความรู้ เป็นอินเทอร์เน็ตให้ความรู้ใช่ไหม
จะหาให้ความรู้เราก็เข้า
โจทย์คือให้ความรู้ใช่ไหมทุก
ให้ความรู้เราก็จะเลือก เราจะเลือกปุ่ม Home นี่ก่อนนะคะ ซึ่งเวลาเราเลือกตัวนี้
ค่ะ
มันจะกำหนดเขาเรียกว่ากำหนดตั้งค่าเอาไว้เป็นค่าแรกคือวิ่งเข้าไปหา ตัวอินเทอร์เน็ตของบริษัท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาเลือกปุ่มนี้เพื่อให้ขึ้นหน้าหา Google ของที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
เนี่ยกดปุ่มบวกเพื่อจะมีหน้า Google เนี้ยมาให้เราหาแล้วก็ทีนี้ก็คีย์ได้เลยว่าเราจะเข้าไปที่เว็บของใครหรือค้นหาเรื่องอะไรก็คีย์ชื่อสิ่งที่เราต้องการเช่นกฎหมายแล้วกัน
อ๋อโอเค หาอะไร อ่า โอเค ค่ะ
นี่ภาษาอะไรอยู่ กฎหมาย กฎหมายแรงงานสมมุติ มันก็จะขึ้นมาหมด
ล่าสุดใช่ไหมคะ อืมโอเค
แต่ถ้าล่าสุดเราก็อาจจะต้องใส่คำที่มัน
ปี 64อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ต้องใส่ชื่อที่มันแคบลง
ค่ะ ค่ะ โอเค
ปี64มันมีเรื่องวันหยุดอะไร
ค่ะ
ค่ะก็ตามนี้
ปึ๊บเลือกมาแล้วก็พอเวลาที่เราจะเลือกเพื่อที่จะไปใส่เมลอะค่ะ
ถ้าจะเลือกใส่เมลก็คือต้องดูว่า
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นเรื่องของตัวไฟล์ที่เราจะใช้แนบได้สมมุติ
อ่า
เป็นเนื้อหาที่ดู พอดีเป็นไปเลือกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องทุแบบเรื่องไอ้นี่เนาะมันก็เลยลองดูใครเตรียมสอบเราไม่ใช่ละลดความดันตัวนี้
อ่าโอเค โอเค 7วิธีเครียด
อ๋อบางอันเขาไม่ให้นะคะพี่ใช่เราก็ต้องถอย
อ๋อเขาไม่ให้โอเค อ่า
ก็จะเจอประมาณนี้นะคะพี่ถ้าเกิดมัน
อ๋อ โอเค
ไม่ยอมคือระบบบริษัทมันบล็อกเงี้ย
สิ อ๋อเหรอคะ
เราก็จะเจอหน้าตะกี้แต่ถ้ามันให้เราก็จะเข้าได้
อ๋อ ถ้ามันให้
สมมติว่า
จ้ะ โอเค
อันนี้โอเคเราก็
จ้ะ
สามารถ
เลือกเพื่อที่จะไปส่งเมลแล้วก็ไปปรับปรุง
คือใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องทำยังไง
ก็คือแบบ copy
เอา copy เราก็จะได้แต่ข้อความเราจะไม่ได้ภาพ
เดี๋ยวลองดูพี่
โอเค
copy มา
copy ไป โอเค
เมื่อกี้เรากำลังจะสร้างเรื่องนี้เราเปิดเมลใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
copy เสร็จใช้คำสั่งวาง
วาง
มานะคะ
อ๋อเข้ามาด้วยภาพโอเคโอเค
มาใช่แต่ว่าอย่างที่บอก ก๊อปแปะอย่างเงี้ยไม่โออย่างที่เคยบอกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสรุปคือเหมือนที่อ่านแล้วก็สรุปออกมา
อ่าจ้ะจ้ะ สรุป อ่า
โดยสามารถดูรายละเอียดได้ตามด้านล่างนี้นะคะอย่างเงี้ยค่ะพี่ประมาณนี้
อ๋อต้องเรียนอะไรอย่างงี้ไหมเรียนพนักงานอะไรอย่างงี้ไหม
เราเรียนพนักงานทุกท่านอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะ
เรียนพนักงานทุกท่าน
อ๋อเรียนพนักงานทุกท่านโอเคเมื่อเราเลือกข้อมูลที่จะให้ความรู้นะคะเรื่องของสุขภาพจิตในวันศุกร์
เลยค่ะ
เพื่อส่งให้คุณมิ้งนะคะ เราก็ CC ให้คุณปูด้วยนะคะ เราสามารถที่จะ search ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มาแต่งข้อความก่อนที่จะส่งนะคะเรียนผู้บริหารและพนักงานทุกท่าน ในภาวะปัจจุบันที่ปัญหาต่างๆเข้ามามากมายทำให้สุขภาพใจอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นหัวข้อเกริ่นนำนะคะเพื่อให้พนักงานแล้วก็ทีมบริหารเขาได้รู้ว่าถ้าจะเป็นเรื่องของการคลายเครียดมันเริ่มต้นได้ที่บ้านนะคะหัวข้อที่เราใส่เข้าไปคือความรู้เรื่องสุขภาพจิต10วิธีคลายเครียดทำเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ส่งเมลนะคะไปให้กับ safety อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ในวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ วันจันทร์จะเป็นหัวข้อเรื่องของ โควิดนะคะ วันพุธ จะเป็นเรื่องของอาหารสุขภาพนะคะ วันศุกร์เป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ก็ส่งเมลให้กับ safety นะคะ 3 วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ